นางสาวสายใจบุญแดง อยู่บ้านเลขที่ 12/2 หมู่ 2 ตำบลทุ่งระยะ อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ผักเหลียง มีกาแฟ มีระกำ มีตลาดไม้ผล มีหลายๆอย่างเนี่ยมีพวกมังคุด พวก ไอ้ลองกอง เงาะ แล้วก็มีพวก สมุนไพร มีพวก ตามพลู แล้วก็พริกไทย ถ้าเราแต่ป่ายางอย่างเดียวรายได้เราก็ได้แต่ยาง แต่ถ้าเราผักเหลียงเรามีรายได้ตลอด ผักเหลียงมันจะไปคุมพวกหญ้าพวกอะไรหมด มันเราไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมาย ราคาอยู่ช่วงไอ้ฤดูของเขา มีใบยอดกับใบไม่ยอดนะครับ ตั้งแต่50 ถึง 100กิ่งพันนี่15 บาท ตลาดก็มันมีพวกเกาะสมุย กรุงเทพ ภูเก็ต ณ ตอนนี้ในป่ายางจะมีผักเหลียงเกือบหมดแล้ว หมู่บ้านปลอดโรคบริโภคปลอดภัย ได้รางวัลชนะเลิศของอำเภอ แต่ผู้ว่ามามอบให้ การปลูกผักเหลียงในป่ายางเนี่ย มันจะทำให้ความชื้นของยางอ่ะมันดีนะ เพราะมันจะร่มอยู่ไง มันไม่แรง มันไม่ร้อน พอลาหน้าฝนเนี่ยถ้าฝนมา ไอ้ต้นยางเนี่ยใบมันจะร่วง พอใบร่วงปุ๊บเนี่ย มันเป็นโรค พอร่วงปุ๊บป่าเหลียงข้างล่างใบมันจะร่วง ช่วงนั้นเราได้ตังค์ เพราะว่า มันใบยางก็หล่นร่วงลงมาใบเหลียงมั่งอะไรมั่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยพวกขี้ไก่อะไรเงี้ยใส่ให้ ปีปุ๋ยเม็ดปุ๋ยที่ว่าไอ้ชีวภาพไหม เราใส่ให้ มันก็ไม่ทำมันมีดินมันอุดมสมบูรณ์ไหม ก็ถ้ามีที่ว่างแล้วก็เอาไปฝังน้ำท่วมมาอยู่ได้นะผักเหลียงอะ เดือนสองเดือนนี้ในป่าเหลียงมีน้ำยังอยู่ได้นะ มีไม้ในแปลงอะ มันมีพวกนกพวกค้างคาวพวกเนี้ยนะมันเอาไปกินแล้วมันก็งอกต้นสวยเราก็เว้นไว้คิดว่าที่ไว้นะ คือไว้ให้ลูกหลานมันดู มันเทพพาโรเนี่ยเกือบ2 คนโอบแล้ว แล้วพอกมังตาลก็เป็นโอบแล้ว ก็กล่าวว่าคิดว่าเขามาขอซื้อแต่ไม่ขาย เพราะว่าเราจะไว้ให้ลูกหลานมันดูว่านี่ต้นเทพพาโรมาอยู่อย่างนี้นะ ไว้พวกลูกหลานมันดูข้างหน้า ตั้งแต่ปี41ทีนี้พ่อเขาก็อยู่ในสวนเขาก็ปลูกไม้ของเขาไม้ตลอดเขาไม่ปลูกอื่นนะเขาไว้ไม้เหมือนที่ไว้นี่แหละ ไม้เต็ม ไม้ก็พี่ชายก็ประมาณ เกือบ30 ปีนะ พี่ชายขายไม้ได้ก็ 4-5 แสนพ่อก็ แกปลูกไว้แกปลูกไม้ปลูกผักเหลียงแกปลูกไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้พอปลูกผักเหลียงเนี่ยชาวบ้านเขาก็ว่า ตานอกปลูกผักเหลียงเพี้ยน พออยู่มาอยู่มาปัจจุบัน ตามแบบของพ่อไปเยอะมาก ขนาดคนในหมู่บ้านเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาตามพ่อกับทุกแปลงแล้วแรกๆเราก็ไม่ได้เราก็ไม่เข้าใจนะว่าพ่อเขาทำอะไร แต่อยู่ๆไปผักเหลียงก็ รายได้ทุกวัน มีรายได้เข้าบ้านทุกวันนะ ไปตลาดเราไม่ต้องเอาตังค์ไป เราผักเหลียงเนี่ยไปแลกกลับมาก็ทำเหมือนที่ว่าให้ทำนะ ผักเหลียง ทั้งกิ่งทั้งกิ่งทั้งใบนะถ้าเราดูแลเรานี่ไม่ได้ดูแลตั้งไม่ดูแลมันเลยผักเหลียงไม่เคยดูแล คืออยู่ตามธรรมชาติถ้าใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่ก็เราใส่ปุ๋ยยาง ใส่ปุ๋ยยางก็ฮะ ผักเหลียงเขาก็ได้กิน ให้เรามีผักกินโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อตลาดเราแบ่งปันกันกินให้ทุกคนอ่ะ ที่มีที่ว่าง ในของตัวของเราเองอ่ะว่าเราสามารถปลูกอะไรได้บ้างในพื้นที่ของเรา เพื่อแบ่งเบาภาระการซื้อของกินน่ะ เราปลูกที่ว่าเรามีให้เรากินได้ หรือว่าเราแลกกับเพื่อนได้อย่างเงี้ยแจกจ่ายกับเพื่อนบ้านได้ เพื่อไปจำหน่ายเพื่อซื้ออย่างอื่นบริโภคอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาจะมาเยี่ยมสวนยินดีต้อนรับมีไลน์มีเฟซสายใจบุญแดง 0892643924